สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่าเว็บโนเวลเรื่อง จันทรานำพาสู่ต่างโลก กับบทที่ ห้าสิบแปด ที่มีชื่อตอนว่า พันธสัญญาที่สาม หลังจากตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้ว่ามาโคโตะ โทโมเอะ และมิโอะกำลังจะทำพันธสัญญากับลีช อัศวินโครงกระดูกสุดเท่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอย่างที่คิดครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ภาพเปิดมาที่ห้องของมาโคโตะในวงเวทสำหรับทำพันธสัญญา มาโคโตะยืนอยู่ฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งนั้นคือลีสในร่างโครงกระดูกที่ยังคุกเข่าอยู่กับพื้นด้วยท่าทางนอบน้อม ด้านนอกวงเวทมีโทโมเอะกับมิโอะยืนดูอยู่ โทโมเอะยืนกอดอกและพูดว่า อืม ดูท่าแล้วคงยากอย่างที่คิดนั่นแหละ มิโอะก็มองด้วยสายตาที่กำลังประเมินแล้วบอกว่าต่อให้เป็น undead ระดับสูง แต่ยังไงก็เป็นแค่ undead พลังเวทที่เป็นแหล่งพลังชีวิตก็น้อยนิดเหลือเกิน ลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับก้มหน้าต่ำลงไปอีก จุดแข็งที่สุดของเขาโดนสองสาวมองว่าเป็นแค่เรื่องดัดดาดความรู้สึกเหมือนโดนดูถูกนี้ทำให้มาโคโตะอดนึกถึงตัวเองในสมัยประถมไม่ได้ หลังจากที่โทโมเอะได้ทำการเกลี้ยกล่อม หรืออาจจะเป็นการล้างสมองของลีสจนยอมเป็นพวกแล้ว แต่ปัญหาก็คือพลังของมาโคโตะกับลีสนั้นมันต่างกันเกินไป ถ้าทำพันธสัญญาแบบปกติลีสจะถูกดูดกลืนจนไม่เหลือแม้แต่ตัวตน โทโมเอะลองเริ่มพิธีก่อนแต่แล้วนายน้อยท่านพอจะลดระดับพลังของตัวเองลงได้หรือเปล่า มาโคโตะพยักหน้ารับคำพูดของโทโมเอะเช่นนั้น เขาลองปรับเปลี่ยนเขตแดนให้มีผลในทางที่อ่อนแอลง ซึ่งปกติเขาไม่เคยทำมาก่อน โทโมเอะเริ่มไล่เวทอีกครั้ง เสาแสงปรากฏขึ้นระหว่างมาโคโตะกับลีส แต่สีของมันกลับกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อน โทโมเอะถึงกับขมวดคิ้ว บอกว่า สีดินแบบนี้มันจะลดระดับลงไปเป็นพันธสัญญาทาสนะสิถ้ากลายเป็นแค่ตุ๊กตาไร้เจตจำนงเราก็ไม่ต้องการโครงกระดูกแบบนั้นหรอกโทโมเอะกล่าวเช่นนั้นการเป็นทาสหมายถึงจิตใจและความทรงจำของลิสจะถูกทำลายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงร่างกายที่ทำตามคำสั่งซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่มาโคโตะต้องการมิโอะถอนหายใจบอกว่าท่านโทโมเอะแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าค่ะถ้าอยากให้เจ้านั่นเป็นผู้ติดตามจริงๆแล้วก็เอาไปฝึกฝนใหม่ยังจะเร็วสักกว่าแต่โทโมเอะนั้นยังไม่ยอมแพ้เธอบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะมิโอะข้ามีแผนอยู่ว่าแล้วโทโมเอะก็หยิบของบางอย่างออกมาจากอกเสื้อของเธอมันคือแหวนที่มาโคโตะเคยสร้างขึ้นเพื่อใช้ดูดซับพลังเวทของเขามิโอะถึงกับเบิกตากว้างบอกว่านั่นมันแหวนของนายน้อยนี่เจ้าคะโทโมเอะจึงบอกว่าใช่แล้วแถมยังเป็นของที่ทดสอบมาเป็นอย่างดีด้วยเอาละมิโอะโทโมเอะเริ่มกระซิบแผนของเธอที่ข้างหูของมิโอะตอนแรกมิโอะทำท่าตกใจแต่สุดท้ายเธอก็พยักหน้าเข้าใจโทโมเอะเดินเข้าไปในวงเวทแล้วยื่นแหวนให้กับลีชทั้งหมดเอาละใส่มันซะทั้งหมดสิบสามวงนี่แหละโทโมเอะบอกกับลีชเช่นนั้นลีชจึงมองแหวนในมืออย่างงงๆแต่ข้ามีแค่สิบนิ้วเองนะลีชบอกเช่นนั้นโทโมเอะจึงบอกว่าจะใส่ตรงไหนก็ช่างเถอะขอแค่ให้มันอยู่บนตัวเจ้าก็พอรีบๆใส่ได้แล้วนะมันง่ายกว่าการกระโจนเข้าไประหว่างรอยแยกของโลกเยอะเลยลิชจึงทำตามอย่างว่าง่ายเขาสวมแหวนทั้งสิบสามวงไว้ตามนิ้วและส่วนอื่นๆของร่างกายที่เป็นโครงกระดูกมาโคโตะแอบลุ้นว่าลีชจะสลายไปเลยหรือเปล่าแต่โชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะแหวนพวกนี้ดูดซับพลังเวทจนเต็มความจุแล้วเมื่อลีชสวมแหวนครบโทโมเอะก็ถอยออกมาและเริ่มทำพิธีอีกครั้งโทโมเอะเริ่มไล่เวททำพันธสัญญาในขณะที่มิโอะใช้พลังบางอย่างของเธอเพื่อปลอมแปลงพลังเวทของลีชทำให้ดูเหมือนว่าเขามีพลังเวทมหาศาลเสาแสงปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้สีของมันคือสีแดงฉานเป็นสีเดียวกับตอนที่ทำพันธสัญญากับโทโมเอะและมิโอะโทโมเอะจึงตะโกนอย่างดีใจบอกว่าสำเร็จแล้วเป็นสีแดงมิโอะก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆบอกว่าท่านโทโมเอะการปลอมแปลงพลังเวทมันยากนะเจ้าคะช่วยตั้งใจทำพิธีให้จบก่อนจะดีใจจะได้ไหมมาโคโตะถึงกับอึ้งในความสามารถของสองสาวนี่พวกเธอเป็นอัจฉริยะสายดัดแปลงกันหรือยังไงเนี่ยลิสหันหน้ามามองมาโคโตะก่อนจะบอกว่าให้ข้าได้เป็นผู้ติดตามของท่านจริงๆนะหรือท่านมาโคโตะมาโคโตะจึงยิ้มอย่างดีใจแล้วบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะจริงๆแล้วฉันก็อยากได้พวกพ้องเป็นผู้ชายมาสักพักแล้วละนายเป็นโครงกระดูกที่แข็งแรงดีนี่นะฉันคาดหวังในตัวนายมากเลยนะว่าแล้วมาโคโตะก็หัวเราะออกมาสิ้นเสียงของมาโคโตะแสงสีแดงก็สว่างวาบขึ้นเข้ามาห่อหุ้มร่างของทั้งสองคนเอาไว้พันธสัญญา ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อแสงสว่างจางลงภาพที่อยู่ตรงหน้ามาโคโตะก็ไม่ใช่โครงกระดูกอีกต่อไปแต่เป็นชายหนุ่มรูปงามอายุราวๆยี่สิบปีเขามีเรือนผมสีแดงเข้มยาวสลวยถึงกลางหลังดวงตาสีดำสนิทเหมือนกับของมาโคโตะผิวพรรณดูมีเลือดฝาดที่สำคัญคือเขากลายเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังมังสาแล้วแต่ตอนนี้เขามีแค่ผ้าคลุมพาดบ่าเอาไว้เท่านั้นร่างกายท่อนบนกำยำและท่อนล่างนั้นยังคงเปลือยเปล่าโทโมเอะถึงกับมองตาเป็นมันแล้วบอกว่าโฮโฮโฮก็นึกอยู่ว่าจะกลายร่างเป็นแบบนี้แต่ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองมิโอเองก็เลียริมฝีปากบอกว่าหืมรากฐานเดิมของเขาเป็นเผ่าไฮฮิวแมนนี่เองหรือว่านี่จะเป็นร่างสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่กันนะมาโคโตะถึงกับหน้าแดงบอกว่านี่พวกเธอเป็นผู้หญิงนะอย่าไปจ้องผู้ชายที่เกือบจะเปลือยแบบนั้นสิลีชที่ได้ร่างใหม่มาก็ตกตะลึงเขามองดูแขนขาของตัวเองและสัมผัสใบหน้าก่อนจะน้ำตาคลอบอกว่าอบอุ่นข้ารู้สึกถึงชีพจรแห่งชีวิตเขารู้สึกดีใจจนตัวสั่นที่ได้กลับมามีร่างกายอีกครั้งส่วนแหวนทั้งสิบสามวงนั้นมิโอสันนิษฐานว่ามันคงได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาไปแล้วหลังจากที่ลีชสงบสติอารมณ์ลงได้เขาก็คุกเข่าลงตรงหน้าของมาโคโตะอย่างสง่างามลีชก้มหัวลงต่ำสุดแล้วบอกว่าท่านมาโคโตะข้าขอขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งที่ท่านยอมรับข้าผู้ต่ำต้อยที่สุดมาเป็นผู้ติดตามพลังของนายท่านที่ไหลเวียนในกายข้าทำให้ข้าสั่นสะท้านด้วยความปิติยินดีต่อจากนี้ไปข้าจะขอรับใช้นายท่านอย่างสุดความสามารถมาโคโตะก็ยิ้มแล้วตอบว่าอืมไม่ต้องเป็นทางการขนาดนั้นก็ได้ฉันเองก็ขอฝากตัวด้วยนะโทโมเอะกับมิโอจึงเข้ามาแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่และดูเหมือนมิโอจะไม่ได้รังเกียจลิสสักเท่าไหร่เพราะเขาเป็นผู้ชายมาโคโตะคิดในใจว่าในที่สุดก็ได้ผู้ติดตามมาเป็นผู้ชายสักทีเขาจะต้องคิดชื่อให้กับลิชใหม่และวางแผนว่าจะให้เขาอยู่ที่เมืองซีกไปด้วยกันที่เมืองแห่งการศึกษาหรือจะให้เฝ้าอาโซระดีมาโคโตะตัดสินใจว่าควรจะเป็นคนเล่าเรื่องที่ตัวเองมาจากต่างโลกให้มิโอะและลีชฟังด้วยตนเองในฐานะครอบครัวมาโคโตะบอกว่าไม่ละข้าจะบอกพวกเขาด้วยตัวเองไปที่โกดังข้อมูลกันเถอะในตอนที่พูดแบบนั้นโทโมเอะก็โวยวายขึ้นมามาโคโตะจึงถามว่ามีอะไรงั้นเหรอโทโมเอะโทโมเอะทำหน้าตาแตกตื่นก่อนจะบอกว่าเกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยแล้วเจ้าค่ะแต่ยังไม่ทันที่โทโมเอะจะได้อธิบายแสงสว่างจ้าก็สาดส่องเข้ามาจากทางหน้าต่างอย่างรุนแรงและเรื่องราวก็ตัดจบลงตรงนี้ครับแสงนั่นคืออะไรกันแน่มีปัญหาอะไรรอพวกเขาอยู่ชายหนุ่มรูปงามคนใหม่ที่เคยเป็นลีชจะได้รับชื่อว่าอะไรและจะมีบทบาทสำคัญแค่ไหนต่อไปต้องรอติดตามกันในตอนหน้านะครับ กับตอนที่ห้าสิบเก้าที่มีชื่อตอนว่าสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืน จากตอนที่แล้ว จบลงด้วยแสงปริศนาที่สาดส่องเข้ามาในห้องอย่างกระทันหัน มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมชื่อตอนนี้ถึงได้ดูหม่นหมองขนาดนั้น ไปลุยกันได้เลยครับ ณ ห้องของมาโคโตะในอาโซระทันทีที่แสงสว่างวาบขึ้นคลื่นพลังเวทมหาศาลก็ซัดเข้ามาปะทะร่างของมาโคโตะจนเขารู้สึกได้ แต่ที่น่าตกใจก็คือ พลังเวทของฉันเองงั้นเหรอ มาโคโตะเบิกตาด้วยความสับสนเช่นนั้น ใช่แล้วครับคลื่นพลังเวทที่รุนแรงนั้นคือพลังเวทของมาโคโตะเอง เขายังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ได้ยินเสียงของโทโมเอะดังขึ้นอย่างแผ่วเบาว่าข้าขออภัยอย่างสูง นายน้อย ข้าทำพลาดเสียแล้ว มาโคโตะหันควับไปตามเสียง ภาพที่เขาเห็นคือโทโมเอะที่กำลังคุกเข่าอยู่กับพื้น มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเธอ มิโอะกับลีชยืนมองด้วยสีหน้าเป็นกังวลอย่างยิ่ง เป็นการโจมตีจากศัตรูงั้นเหรอ แต่ในอาโซระแห่งนี้ ใครกันที่จะทำให้โทโมเอะบาดเจ็บได้ มาโคโตะถามว่าโทโมเอะเกิดอะไรขึ้น โทโมเอะก็เค้นเสียงออกมาตอบว่าเจ้าสามคนนั้นพูดจบโทโมเอะก็หมดสติฟุบลงไป มิโอะรีบเข้าไปประคองทันที เจ้าสามคนนั้นที่มิโอะพูดถึง หรือว่าจะเป็นกลุ่มนักผจญภัยสามคนที่เขาพากันเข้ามาในอาโซระมาโคโตะแผ่ขยายเขตแดนเพื่อค้นหาทันที แต่ทว่าพลังเวทของเขาเองที่ตกค้างอยู่ทั่วบริเวณ มันได้รบกวนการค้นหาจนเขาไม่สามารถจับต้นชนปลายถูก มาโคโตะจึงเปลี่ยนจากการค้นหาด้วยเวทมนต์มาเป็นการค้นหาด้วยกายภาพแทน และในที่สุดก็เจอแล้วความผิดปกติ มันอยู่บริเวณซอกเล็กๆที่เขาใช้เป็นทางเชื่อมที่มายังอาโซระพื้นที่โดยรอบบริเวณนั้นแตกร้าวและยุบตัว เป็นหลุมเหมือนกับหลุมอุกกาบาตขนาดย่อม แสงที่เห็นเมื่อกี้ต้องมาจากที่นี่เป็นแน่ มิโอะฉันขอฝากโทโมเอะด้วยนะลิชตามฉันมา มาโคโตะหันไปทางมิโอะกับลิชและบอกเช่นนั้น มาโคโตะไม่รอคำตอบของพวกเขา เขาได้วิ่งพรวดออกไปจากห้องทันที ในมือคว้าได้เพียงมีดสั้น ประกอบพิธีที่ได้มาจากพวกออก บ้าเอ้ย ถ้าเวลาแบบนี้เขาสามารถบินได้มันก็คงจะดี ขณะที่กำลังวิ่งสุดฝีเท้าเช่นนั้น เขาก็ได้รับการสื่อสารทางความคิดจากลิชว่าท่านมาโคโตะ ท่านมาโคโตะ มาโคโตะก็ตอบขณะที่วิ่งอยู่ว่าว่ายังไงลิชลิชจึงบอกว่าข้าขออภัยด้วย ข้ายังไม่ชินกับร่างกายนี้ เลยวิ่งได้ไม่เร็วเท่าที่ควร มาโคโตะจึงแอบคิดในใจว่านายเป็นคนแก่หรือไงกันเนี่ย แต่แล้วก็นึกได้ว่าลิชเคยเป็นแค่โครงกระดูกมาก่อน ลอยตัวมาไม่ได้เหรอ มาโคโตะกล่าวถาม ลิชจึงตอบว่าทำได้ขอรับ แต่ดูเหมือนว่าที่ที่ท่านกำลังจะไป จะมีผู้บาดเจ็บอยู่ ข้าเลยอยากจะเก็บแรงไว้ใช้เวทฟื้นฟู มาโคโตะจึงรู้สึกตกใจ และถามว่าฟื้นฟูงั้นเหรอลีสนายใช้เวทฟื้นฟูได้ด้วยงั้นเหรอมาโคโตะกล่าวถามเช่นนั้นล้อเล่นกันหรือเปล่าโลกไหนกันที่ undead ใช้เวทฟื้นฟูได้แต่นี่คือโลกที่เทพธิดานั้นเป็นคนสร้างอะไรก็คงจะเป็นไปได้สินะลีสตอบว่าได้ขอรับอันที่จริงมันเป็นความถนัดของข้าเลยบ้าหรือเปล่าความถนัดงั้นเหรอภาพลักษณ์ของ undead ในหัวของมาโคโตะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงมาโคโตะจึงบอกว่าถ้างั้นช่วยรักษาจากตรงนี้ตรงที่เจ้าอยู่ไปก่อนได้ไหมลิสก็ตอบว่ารับทราบคำสั่งหลังจากสั่งการเสร็จมาโคโตะก็มาถึงที่เกิดเหตุจนได้ภาพที่เห็นคือความพินาศอย่างสมบูรณ์พื้นหินพังยับเยินต้นไม้โค่นล้มเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดและเสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วทั้งพวกออกและพวกคนแคระต่างบาดเจ็บล้มตายที่นี่ถูกย้อมไปด้วยสีสันของความรุนแรงเป็นครั้งแรกท่ามกลางความโกลาหลนั้นแสงสีเหลืองนวลอ่อนอันอบอุ่นของเวทฟื้นฟูจากลีชก็เริ่มห่อหุ้มร่างกายผู้บาดเจ็บทันทีมาโคโตะเองก็แผ่ซาไกที่มีคุณสมบัติฟื้นฟูช่วยอีกแรงหนึ่งแต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับร่างร่างหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่ใกล้ๆใจกลางการระเบิดร่างนั้นดูเหมือนกับดักแด้ที่ถูกฉีกกระชากอย่าบอกนะว่ามาโคโตะพึมพำเช่นนั้นก่อนจะรีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆนั่นมันไม่ใช่ดักแด้ไมไม่จริงนะเสียงที่พูดเช่นนั้นของมาโคโตะถึงกับสั่นเครือร่างนั้นคืออาร์คผู้เฒ่าของเผ่าไฮแลนด์ออกท่อนบนของเขาถูกเผาไหม้แขนทั้งสองข้างหายไปลำตัวเต็มไปด้วยรอยแตกและแผลฉกรรจ์ขาทั้งสองข้างขาดวิ่นสภาพน่าสยดสยองอย่างถึงที่สุดเขายังหายใจอยู่หรือเปล่ามาโคโตะรีบเข้าไปเช็คลมหายใจอย่างไม่รังเกียจร่างของอาร์คเย็นชืดและแข็งทื่อเหมือนกับซากแมวจรจัดที่เขาเคยเห็นตอนเด็กๆหรือว่าเขาจะตายแล้วหัวของมาโคโตะขาวโพลนไปหมดร่างกายสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ท่านมาโคโตะคนที่อยู่ตรงหน้าท่านบาดเจ็บสาหัสที่สุดคนอื่นๆพ้นขีดอันตรายไปแล้วข้าจะรวบรวมพลังทั้งหมดไปที่นั่นขอความร่วมมือจากท่านด้วยเสียงแทรกเข้ามาในความคิดของมาโคโตะเช่นนั้นเสียงของลีสได้ดึงสติของมาโคโตะกลับมาซึ่งบอกว่าเขายังไม่ตายมาโคโตะจึงรีบใช้ซาไกที่มีคุณสมบัติฟื้นฟูห่อหุ้มร่างกายของอาร์คเอาไว้ทันทีแต่ดูเหมือนมันจะไม่พอเขาอยากจะใช้เวทฟื้นฟูโดยตรงแต่ก็ทำไม่ได้บ้าเอ้ยทำไมเขาถึงใช้เวทมนต์ที่ต้องการมากที่สุดไม่ได้กันนะแต่แล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าสอนทับกันงั้นเหรอที่ผ่านมาเขาสามารถใส่คุณสมบัติสองอย่างที่แตกต่างกันให้กับซาไกได้เช่นเสริมพลังบวกฟื้นฟู แล้วถ้าเป็นคุณสมบัติเดียวกันซ้อนทับกันล่ะอย่างเช่นฟื้นฟูกับฟื้นฟูมาโคโตะรวบรวมสมาธิตั้งใจใส่คุณสมบัติฟื้นฟูซ้อนทับกับคุณสมบัติฟื้นฟูลงไปในซาไกที่คลุมร่างกายของอาร์คอยู่แล้วรอยแตกก็เริ่มสันกันมาโคโตะถึงกับอุทานออกมาอย่างดีใจมันได้ผลผลของมันรุนแรงขึ้นอย่างมหาศาลรอยแตกทั่วร่างของอาร์คเริ่มสมานตัวอย่างรวดเร็วขาท่อนล่างที่ขาดก็ถูกเชื่อมติดกันแขนขวาที่หายไปทั้งแขนและแขนซ้ายที่ขาดถึงข้อศอกก็เริ่มงอกกลับขึ้นมาใหม่แม้ภาพที่เห็นจะดูน่ากลัวแต่มาโคโตะก็ดีใจจนไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเขารอดแล้วในที่สุดอาก็ฟื้นคืนสติและลืมตาตื่นขึ้นมามาโคโตะรู้สึกโล่งใจจนหมดแรงเมื่อสถานการณ์คลี่คลายมาโคโตะก็เริ่มตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งเขาพบเศษชิ้นส่วนเครื่องประดับตกอยู่ชิ้นหนึ่งเขาตัดสินใจลองใช้เทคนิคซ้อนทับอีกครั้งคราวนี้เป็นความสามารถค้นหาซ้อนทับกับค้นหาเพื่อทะลวงผ่านม่านพลังเวทของตนเองที่รบกวนอยู่และมันก็ได้ผลอีกครั้งภาพของเหตุการณ์ชัดเจนขึ้นในหัวของมาโคโตะทันทีที่นี่มีร่องรอยพลังเวทของพวกออกอาร์คลิซาร์ดแมนและยังมีโทโมเอะร่างแยกอยู่อีกด้วยแล้วก็มีร่องรอยพลังเวทของมนุษย์อยู่อีกสามคนแต่ที่น่าขนลุกคือร่องรอยพลังเวทของมนุษย์สองคนนั้นแตกร้าวและสลายไปเป็นที่เรียบร้อยในลักษณะเดียวกับร่องรอยของโทโมเอะร่างแยกที่หายไปส่วนร่องรอยของคนที่สามมันบิดเบี้ยวและหายเข้าไปในประตูมิติสัญชาตญาณของมาโคโตะเฉียบคมขึ้นอย่างน่าประหลาดเขามั่นใจแล้วว่าคนร้ายคือกลุ่มนักผจญภัยสามคนนั้นสองคนตายไปพร้อมกับร่างแยกของโทโมเอะในการระเบิดครั้งนี้เหลืออีกหนึ่งคนหนีไปได้ลิสบอกว่าท่านมาโคโตะขออภัยที่มาช้าดูเหมือนท่านจะช่วยผู้บาดเจ็บสาหัสไว้ได้แล้วสินะขอรับมาโคโตะก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าลิสที่นี่ข้าขอฝากเจ้าด้วยลิสจึงร้องเอ๊ะออกมาแล้วเรียกมาโคโตะเอาไว้ทว่ามาโคโตะไม่ยอมตอบเขาเดินไปยังจุดที่พบร่องรอยของประตูมิติและเปิดประตูของตัวเองไล่ตามคนร้ายไปพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงและเรื่องราวก็จบลงตรงนี้ครับมาโคโตะกำลังจะไปล้างแค้นแล้วเขาจะทำอะไรกับคนร้ายที่เหลือรอดแล้วสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนที่ชื่อตอนพูดไปคืออะไรกันแน่ความสูญเสียครั้งนี้จะเปลี่ยนมาโคโตะไปตลอดกาลหรือไม่ต้องติดตามกันต่อ ในตอนที่หกสิบที่มีชื่อตอนว่าการตอบแทน เปิดเรื่องมาที่ตรอกแห่งหนึ่งในเมืองซีก มาโคโตะก้าวออกมาจากประตูมิติที่บิดเบี้ยว ที่ที่เขามาถึงคือตรอกแคบๆที่ไร้ผู้คนในเมืองซีก และที่นั่นเองเขาก็ได้พบเธอ หญิงสาวนักผจญภัยที่เป็นหัวหน้ากลุ่มสามคน ที่นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่กับพื้น แต่แล้วเธอก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ที่นี่เมืองซีกข้ากลับมาแล้วงั้นเหรอ หญิงสาวกล่าว เมื่อตระหนักได้ว่าตนเองอยู่ที่ไหน เธอก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างดีใจ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารอดแล้ว อากาศแบบนี้ กลิ่นแบบนี้ไม่ผิดแน่ ที่นี่คือเมืองซีก หญิงสาวพูดแบบนั้น เธอยังไม่รู้ตัวว่ายมทูตได้ตามเธอมาถึงที่แล้ว มาโคโตะเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆ ในตอนแรกเขากะว่าจะไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดก่อน แต่ทว่าทันทีที่มาโคโตะเข้าใกล้ร่างของเธอ ฉับพลัน ข้อมูลจำนวนมหาศาลก็ไหลทะลักเข้ามาในหัวของมาโคโตะอย่างรุนแรง มันคือภาพความทรงจำ ความคิดและประสบการณ์ทั้งหมดของหญิงสาวคนนี้ที่ไหลเข้ามาแบบไม่ประติดประต่อ ข้อมูลที่แตกกระจายเหล่านี้ทำให้มาโคโตะปวดหัวอย่างรุนแรง จนแทบจะอาเจียนออกมา มันคือความรู้สึกที่น่าขยะแขยงที่สุด แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นคือเนื้อหาของมัน เขาได้เห็นมุมมองของเธอที่มองพวกอมนุษย์เป็นแค่เครื่องมือ เป็นขยะที่ฆ่าทิ้งได้ทุกเมื่อ ได้เห็นความโลภ ความเห็นแก่ตัว และความโหดเหี้ยมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่งดงามนั้น ความคิดที่จะรักษาหรือสอบถาม หายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความขยะแขยง และความโกรธแค้นที่พุ่งพล่าน อย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนวินาทีที่หญิงสาวกำลังดีใจที่รอดชีวิต มาโคโตะก็แผ่ขยายหมอกหนาทึบเข้าปกคลุมทั่วทั้งตรอก หญิงสาวหันลีหันขว้างอย่างตื่นตระหนกทันที แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอเห็นร่างเงาของมาโคโตะในม่านหมอก ใครกันนะไลโดงั้นเหรอ แม้หญิงสาวจะถามเช่นนั้น แต่มาโคโตะก็ไม่ตอบ อย่างนี้นี่เอง ตามมาจนได้สินะ แต่ก็สายไปแล้วละ ที่นี่คือซีก แกที่ร่วมมือกับอมนุษย์ที่โจมตีมนุษย์ ไม่มีทางมีพวกพ้องที่นี่ได้หรอก หญิงสาวบอกกับมาโคโตะเช่นนั้น มาโคโตะจึงแค่นยิ้มแล้วพูดออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่น ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ข้ารังเกียจตัวเองจริงๆ ตอนนี้ข้าคิดจากใจเลยว่าข้าน่าจะฆ่าพวกแกไปซะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาโคโตะกล่าว แน่นอนว่าหญิงสาวฟังไม่เข้าใจ เธอพูดว่าหา เจ้าพูดเรื่องอะไร สติแตกไปแล้วหรือไง บอกแล้วไงว่าข้าฟังไม่รู้เรื่อง ใช้การเขียนคุยกันสิ เหมือนที่เคยทำนะเธอลุกขึ้นพิงกำแพง ชักดาบยาวออกมาเตรียมพร้อม แม้จะเคยเห็นฝีมือของมาโคโตะ แต่เธอก็ยังยึดติดกับค่าเลเวลที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว หญิงสาวบอกว่าถึงข้าจะบาดเจ็บแต่ข้าคือนักผจญภัยเลเวล เก้าสิบหก นะไม่มีทางพ่ายแพ้พ่อค้าอย่างแกหรอกมาโคโตะจึงคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเห็นจากความทรงจำการที่เธอขโมยอุปกรณ์จากพวกคนแคระการที่ได้แหวนระเบิดมาโดยบังเอิญการที่ใช้มันผลักไสผู้ติดตามจนทำให้อาร์คและออกอีกตนต้องตายทุกอย่างคือความโชคดีที่น่าเหลือเชื่อแต่โชคร้ายที่โชคของเธอได้หมดลงแล้วมาโคโตะพูดกับตัวเองว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดแต่การกระทำของเขาก็น่าเคารพด้วยมีดเล่มนี้ที่ข้าได้รับมาจากพวกเจ้าข้าจะล้างแค้นให้กับเขาเองว่าแล้วมาโคโตะก็ชักมีดสั้น อาทาเมที่ได้รับมาจากพวกออกออกมาจากฝักช้าๆหญิงสาวหน้าซีดเผือกเมื่อเห็นว่ามาโคโตะไม่มีท่าทีว่าจะเจรจาเธอชี้ปลายดาบยาวมาที่เขาเตรียมพร้อมที่จะโจมตีระยะห่างของทั้งสองค่อยๆลดลงและเป็นฝ่ายหญิงเองที่ลงมือก่อนเธอแทงดาบยาวสุดแรงเกิดเล็งใส่ที่ลำคอของมาโคโตะแต่ก็เกิดเสียงดังเคร่งขึ้นปลายดาบหยุดกึกอยู่กลางอากาศราวกับชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็นมันคือเกราะซาไกของมาโคโตะนั่นเองแรงปะทะทำให้ร่างของเธอเซถอยหลังแขนทั้งสองข้างถูกดีดขึ้นสูงเปิดช่องว่างอย่างมหันให้กับมาโคโตะซึ่งมาโคโตะก็ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเขาก้าวเข้าไปหนึ่งก้าวแล้วตวัดมีดอาทาเมในมือนั้นสวนกลับไปทันทีเกิดเสียงดังชัวขึ้นเส้นแสงสีน้ำเงินเข้มวาบผ่านแขนทั้งสองข้างของเธอพร้อมกับดาบยาวจึงถูกตัดขาดออกจากร่างในคราวเดียวมันเกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีแรงต้านทานใดๆเลือดสาดกระเซ็นเปอะเปื้อนใบหน้าของมาโคโตะเล็กน้อยก่อนที่เธอจะทันได้กรีดร้องออกมาด้วยซ้ำมาโคโตะเตะเข้าที่ท้องของเธออย่างแรงจนกระเด็นกลับไปในม่านหมอกจากนั้นเธอก็กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดเสียงกรีดร้องอันโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัวดังขึ้นแต่สำหรับมาโคโตะแล้วมันช่างน่ารำคาญสิ้นดีเขาเดินตามเงาที่กำลังดิ้นทุรนทุรายเข้าไปอย่างไม่รีบร้อนในใจของมาโคโตะไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยมีเพียงความโกรธแค้นและเจตจำนงที่ต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จหญิงสาวเห็นเงามาโคโตะก็ร้องฮีออกมาเธอพยายามคลานหนีเหมือนกับหนอนแต่มันก็ไร้ผลงั้นก็ลาก่อนนะมาโคโตะกล่าวเช่นนั้นส่วนหญิงสาวก็ร้องออกมาว่าช่วยด้วยฉันยอมทำทุกอย่างยอมทำทุกแม้ว่าเธอจะยังพูดไม่จบดีแต่มาโคโตะก็ลงมือแล้วเขาไม่จำเป็นต้องฟังคำอ้อนวอนที่น่าเบื่อนั้นจนจบชึกมาโคโตะแทงมีดสั้นในมือทะลุลำคอของเธอทันทีในจุดเดียวกับที่เธอเคยเล็งเขาไว้ร่างกายของเธอกระตุกอยู่ครู่หนึ่งเลือดไหลทะลักออกจากปากและบาดแผล ก่อนจะแน่นิ่งไปตลอดกาลเมื่อทุกอย่างจบลง เข่าของมาโคโตะก็อ่อนแรงลงทันที เขาทรุดตัวลงกับพื้น แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา ไม่แน่ใจว่าเขาร้องไห้เพราะได้ฆ่าคนเป็นครั้งแรก หรือร้องไห้เพราะความเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องชีวิตของออกตนนั้นเอาไว้ได้ และเรื่องราวก็จบลงด้วยภาพที่น่าสะเทือนใจเช่นนี้ครับ การล้างแค้นได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่บาดแผลในใจของมาโคโตะเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับ การกระทำในครั้งนี้จะส่งผลต่อเขาได้อย่างไร ต้องติดตามกันต่อในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้เพื่อนหมีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย